ไปแล้วต่ออีกตาหนึ่งครับมาครับ นี่วิธีใส่หัวนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้มันไต่ขอบก็ใช้วิธีก็ต้องแบบหมุนแบบข้างๆแหละ เออไม่ได้ เอ๊ะเอานี้มาแข่งดีกว่า ตาสุดท้ายจะเป็นท้าชิงตัวรางวัลนะ ที่ชูวันก็สุด
ก็แพ้
เสมอกัน
เสมอเฉย ทำไงดีล่ะเนี่ย งั้นเอาสายนี้ดูสิ เอาสายนี้ก็ได้
หนูหนู
มาฟีนิกซ์ เอ้ย เอาตูดของฟีนิกซ์วิงมาใช้ดีกว่าดูซิว่ามันจะมันจะสูสีกันแค่ไหนครับเอาตูดฟีนิกซ์วิงมาเล่น มา เอาตูดของฟีนิกซ์วิงมาเล่นนะครับ เอานี่ดิเป็นผมผมชอบฟีนิกซ์วิงนะแต่ตัวสีขาวผมชอบกว่า คือมันเก่งนะถ้าเกิดว่าเอาคนอื่นมาเล่นนะ ที่ทูวันกดจุด ไม่ฟรีอันเนี้ยแพ้แพ้ฟรีอันนี้ชนะฟีนิกซ์วิงฟีนิกซ์วิงตูดออก เพราะว่าถึงไม่ใช่เพราะอันนี้ต่ำกว่านะแต่ตรงนี้มันเป็นเหล็กนะไอ้ตรงนี้มันจะแข็งแข็งแล้วมันก็จะซิป หลุดก็จะปึ้งเนี่ยเพราะว่าตูดของฟีนิกซ์วิงมันหลวม ชนแค่นิดเดียว มันก็ใกล้จะตกแล้วพอมาชนก็ปึ้ง เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย